นี่กระเทยปึก
โอ้ย โอ้ยหมอนทองเน่า
อ่านไม่ออกแล้วร้องเอะเพี้ยนตกใจหมด หมอใหญ่ครับช่วยพี่จราซอมหน่อยฮะ คุณคุณกบครับไหนคุณลองเล่าอาการให้หมอฟังอีกทีสิฮะ
อาการจะหันใจว่าอิ่มละค่ะ
เหรอครับ
ค่ะเป็นหวัดจามว่าเศร้า
เอา
โอ้ยจามแมวตีไอต้นแม่
เฮ้ย โอ๊ย ต่อมากระท้องร่วง
ท้องร่วง
ทายมาหลอดยอดแยด
เหรอครับ
สองเดือนแล้วค่ะตะทายอยู่เนี่ย
สองเดือนแล้วยังไม่หยุดถ่ายอีก
ค่ะ
โอ้ย
น้ำหนักลดบุละสิบกิโลก็ยังวะ
จะพอมันจอย
สัมมนามคุณหมอ
ครับผม
ตอนนี้ไอเป็นเลือดแล้วค่ะ
ไอเป็นเลือดด้วย
โอ้ยจะส่งละเอียดขึ้นเลยต่อคุณหมอ
หมอไม่เคยรังเกียจคนไข้ฮะแต่ไอห่างๆหมอหน่อยก็ดีนะครับ
โอ้ย คุณหมอคะ
ครับ
ตอนนี้ตุ้มก็ขึ้นแล้วเด้อค่ะ แตกเราก็มี อันบ้านได้แตกก็มี คุณหมอ เบิ่งไอ้กบนะคะ
โอ้ยตายในแม่ตายในแม่
มาเนี่ย
ถามเลย
เอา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  แต่มาแซงคนตายที่เอาเอาปะโถ
คุณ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 กบครับเป็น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 ผู้หญิงอย่าเตะสูงฮะเดี๋ยวฟ้าแลบ
มันลืมข้าวไหมค่ะมันมาแซงกันตายวันนี้
เฮ้ย
โอ้ยออกดอกไม้น้ำพูดพี่น้องก่อน
โอ้ยโอ้ย คุณคุณคุณกบครับคือไม่ไม่ดูหมอก็พอจะรู้ว่าคุณเป็นโรคอะไรฮะ
โรคอย่างกับคุณหมอ
โอ้ยมึงก็ต้องถามหมอว่าตัวกูรู้จักแม่ละเท่า
โอ้ยโรคอย่างกับ
เดี๋ยวให้ให้หมอปรึกษาหมอใหญ่ก่อนหมอยังไม่มั่นใจเท่าไหร่ฮะ
ปรึกษาหมอใหญ่ไม่ว่าตั้งไหนเนาะ
I come here on the window lock the door. I have me a pen this is a book. I am you what the yes the no what the y yes okay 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 yes okay.
I am Curly the K the K the four the B the five the K K O K O K
เป็นไงคุณหมอ
มืดตึ๊บ
มืดตึ๊บปะนะ
คุณกบครับถ้าหมอบอกไปคุณต้องทำใจหน่อยนะ
โอ้ยมาแต่นายแท้
คือโรคที่คนเป็นอยู่ไม่ค่อยมีคนเขาอยากจะเป็นกันครับ
บาดมันลายแรงมันนั่นติคุณหมอ
แต่ในเมื่อคุณเป็นแล้วคุณต้องทำใจรับให้ได้นะฮะ
กบสิฝืนใจดอกค่ะเป็นห่วงแน่ตาผัวนั่นล่ะ
คือคุณกบคุณเป็นโรค
โรคอย่างคุณหมอ
เป็นโรคลิ้นสีดวงดากครับ
ทวารกับคุณหมอทวาร
ทวารฮะ
ฤทธิ์ดวงทวาร
ครับ
รักษาเศร้าปะคะ
เศร้าครับถ้าหาย
บอกไงแท้
โอ้ ถ้าหายนี่เศร้าเหรอวะติ
หมอรับประกันฮะ
ค่ารักษาเด็กค่ะแพงหมอ
อ๋อตอนนี้รัฐบาลมีนโยบายช่วยเหลือประชาชนนี่สามสิบบาทรักษาทุกโรคเลยฮะ
สามสิบบาทบัตรทองนั่นบ่
ครับ คุณกบมีบัตรทองแล้วเหรือฮะ
ได้พ่อมูตะหนึ่งตุลาคมพูน
โอ้งั้นก็ไปนั่งรอยื่นบัตรสักครู่นะครับผมเชิญฮะ
โอ้ยใครแน่บัตรทองมานำ
คนต่อไปคุณอ๋อมอ้อยเชิญครับ คุณอ๋อมอ้อยจะเป้าไปเชียนควยนะฮะ
ครับ
อ่ะไม่สบายเป็นอะไรฮะเล่าอาการให้หมอฟังครับ
คือยังติดดอกคุณหมอ ผมในปวดหัวข้างซ้ายครับ
ครับ อ๋อขอโทษครับคุณอันนั้นมันข้างขวาฮะ
เออ มันเสียใส่กันครับ
เอออ่ะอ่ะหมอ
ปวดหัวข้างซ้ายนี่ครับ
ครับ
ใหญ่มาใส่กกขานี่ครับ
โอ้ขา
โอ้ยซ่าขึ้นตุ่มม่องครับ
โอ้โอ้โอ้
แล้วก็จ้องลงบักแอวนี่ครับ
โอ้
แล้วก็ขึ้นมาหน้าอกนี่ครับ
ปาด
แล้วก็ตกลงท้องน้อยครับ
เป็นยังไงต่อฮะ
อิ่มพอดีครับ
เออ
แม่นหยัง
โอ้กูอิ่มโลกมึง
เอา
เอาโลกบ้านมึงกี่ตัวโลกทองอิ่มพอดีเลยนะ โอ้ยโลกกันได้เนาะบ้านนี้เนาะ
เอาก็สิแตกไว้แท้
คุณอมอ้อยครับ
ครับ
อาการที่คุณเล่ามาให้หมอฟังทั้งหมดนี่หมอพอจะรู้ว่าคุณเป็นโรคอะไรฮะ
เป็นโรคหยังครับ
อาก้างคาคอใช่ไหมครับเนี่ย
หมอก็หูครับ
เอาก็หมอจบเกษตรศาสตร์มานี่ครับ
รักษาแพงบ่ครับ
สามสิบบาทเหมือนกันฮะ
สามสิบบาท
มีบัตรทองหรือเปล่า
มีครับ
งั้นไปนั่งรอยื่นบัตรสักครู่นะครับ ตามขั้นตอนฮะเชิญเลยฮะ
นาง
เออ คุณหมอครับ
อะไรครับ
ผมไปอยู่ทั้งพุ่นได้บ่ครับ
คุณอมอ้อยมีปัญหาอะไรฮะ
ผมขี้เดียดโลกอีนี่ครับ
โว้ย โอ้ยหามเอ้ยเป็นผู้ใส่มาบอกเป็นจะสร้างแท้
เปียยำยางอยู่
เว้ยเกลียดลูกผู้หญิงจังเม็ดเลย
เป็นคนไทยต้องรักใคร่สามัคคีกันนะฮะ
โอ้ย
เดี๋ยวหมอขอเวลาเช็ดเหงื่อแป๊บนึง
ว่ามันแนวกินไหม
มันเวลาเว้ามันฟุ้งพักๆขอบคุณนะคุณค่อยสก
โอ้
ตรวจเลยบ่ค่ะ
ครับผม
คุณผู้สวย ฝากกระเป๋าเบอร์โทรนะคะ ของผัวทั้งนั้นเดี๋ยวอย่าเสียเด้อ
คุณกบก้มลงนะฮะ
ก้ม
ก้มลงครับผม
ค่ะค่ะ
อ่ะคุณกบครับถอดกางเกงในด้วยฮะ
มาหาหมอก็ยังใส่กางเกงในมาอยู่ โอ๊ย หามึงเอ้
ไปฝากจักเบิดได้เด้อ
ย ฝากไปนี่เออ
มันบ่มีหม่องไว้
ก้มลงใหม่ฮะ อ่ะอวยดากมาหาหมอด้วยครับ
ดึกมาบ่เบิ่ง
อ่ะพอดีนะฮะเตรียมตัวนะครับ
วัดวัด โอ้ ตาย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 ยุ่งกู เฮ็ดหยังกับคุณหมอ
ตรวจโรคฮะ
โอ้ยตัวโลกจังไดเอาแนวมาทางด่าคน
เอา ไม่ทั้งดากแล้วจะให้หมอทั้งตุ้มม่องคุณหรือไง คุณไปลิ้นที่ดวงดากนี่ครับ
เออ
โอ้ต้องตรวจดาก
ฮะ
โอ้ย
แล้วเหรอหมอ
โอ้ยแล้วได้ยังไงยังไม่ทันได้รู้ผลคุณเต้นดอทไปนู่นก่อน
ห่วย
มาก้มลงใหม่
ตั้งนี้เทียสอง
ฮะ
ปานนั้นแหละอยากเศร้า
โอ้ย
ก้มลง
คุณหมอ ดากนี่ฉันสิว่าอยากอายคุณหมอตี
โอ้ย
บอกมันหลับตาไว้
เสียเวลาผู้อื่น
อ่ะเตรียมตัวนะครับนับหนึ่งสองสามนะฮะหนึ่ง
โอ้
สอง
โอ้ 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 โอ้
คุณกบ
โอ้
คุณเป็นอะไร
เสียวค่ะ
โอ้ยบัดมึงนอนน้ำผัวมึงคือบ่เสียว
แม่นผู้เฒ่า
ไอ้มันลึงแล้ว
โอ้ยหามเอ้ย
ตัวเบื้องหน้าสกุลกูได้เปียง
กบลงกบลงเสียเวลาคนไข้คนอื่นคุณเอาหมอไอ้ฟาวไปเฉียนควย
เสียเวลาเว้ย
แต่นายให้เว้ย
หนึ่ง สองสาม
กูก่อนโอ๊ยโอ๊ยจะผุนจะผุนโอ๊ย ป้าจนสั้นขน ไม่ใส่ได้อยู่ตัวกินอันนี้ไหม ผ่าน
ได้หน่อยยังเซ่
รอรับยา
เอาว่าสิตัวจังยากมั่วตัวยากตัวนี่ไหม
คนต่อไปคุณออมอ้อยเชิญฮะ
ไปเฝ้าน้ำกล้วยกับเฝ้าไป
อ้าปากขึ้น
อ้าปากแค่ยังครับ
เอาก็ก้างคาคอไม่ใช่หรือครับ
เออเออเปลี่ยนมือใหม่บ่ได้บ่ครับ
มันขี้เดียดอ่ะ
เปลี่ยนไม่ได้ฮะหมอถนัดขวาอ้าปากขึ้น
อ้าแต่แม่
เอา
เอ้ย
เอา
มันคือสิลงนั่นล่ะครับ
คือลงไว้
ลงได้ยังไงหมอยังไม่ทันได้รักษาอ้าปากขึ้น
อ้าแต่แม่หมอให้ไปแห้งแล้ว
โอ้ยคุยก็ที่ฮอนแดดนั่นล่ะครับปันนี้
กล้วยประมาณเนี่ย
ไปก่อน
ผู้ช่วย เอาของใครมาเดี๋ยวกลับบ้านไปหาว่าหมอรักษาไม่ดีจมหน้าจมหลังอีกอ้าปากขึ้น
เอาละคุณหมอ อือหือ ตายบ่ สนน้ำหนามึงบ่ ขี้เดียดกูไร เป็นไงอมดากูวะนี่ ไม่ ผ่าน
รอรับยา
คุณหมอไก่หอดชื่อฉันไปค่ะ
อ๋อกำลังจะเรียกชื่อพอดีเชิญนะคุณหมอนทองครับผม
ผ่าตังโดนผ่าตังน่าน
เออโอเชฟเป็นเชฟนะฮะอ่ะคุณหมอนทองเล่าอาการให้หมอฟังครับผม
อาการตีคะ
ฮะ
อาการกระสร้างคนเราพื้นนี่แหละค่ะ
เอาเอาจะว่าจังสั้นจะว่าจังสั้น เจ้าของนี่ก็เว่าเก่งอยู่เด้อว่าพื้นคน
โอ้ย อามเลย
อยากสวยอยากงามจังมาหาหมออยากดึงอยากดึงหนาเสริมหน้าอกจังสั้นล่ะค่ะ
โอ้ยอยากสวยอยากงาม
ค่ะ
มาถึงหมองเป๊ะเลยฮะ หมอช่วยได้ครับผมแต่มันแพงนะฮะ
เอาแห้งจังไหนคะ มู่นั่นกับสามสิบมู่นี่กับสามสิบ
บุยมันคนละโลก
เอาที่ฉันกับคนไทยคือกันเด้อค่ะต้องได้สามสิบค่ะ
โอ้
สามสิบบาทไม่ได้ฮะหมอหลุบทึน
เอาที่ฉันเมารถมาแล้วต้องได้สามสิบต้องได้สามสิบที่ฉันบ่เมียเด้อค่ะ
ไม่ได้ครับเดี๋ยวนี้สิริตมมันแพงครับ
ซิลิโคนกับคุณหมอซิลิโคน
โคนนั่นแหละบ้านหมอเรียกตม ไม่ได้ครับหมอหลุบทุนจะ
ก็ได้กระสร้างก็ได้ฉันมาเลยฉันไม่ได้สามสิบฉันก็ไม่ได้แท้ค่ะต้องได้สามสิบนะคะได้สามสิบค่ะใจว่าให้สามสิบค่ะคนไทยนะคะ
วัด นี่เถียงเก่งแท้
อยากได้สามสิบบาท
ค่ะ
อยากสวยสามสิบบาท
ค่ะ
นอนลง
โอ้เถียงเอาจนได้ป้าดกระเทยจังไดมาเถียงเก่งแท้
บาท อยากสวยไม่ลงทุน อยากสวยสามสิบบาทใช่ไหมได้หมอช่วยได้เพื่อประชาชน
คุณหมอเอามีดมาหยังค่ะ
เอาก็มาผ่าตัดหน้าอกให้คุณไง
บัดอยู่โรงพยาบาลคือดวงน้อยๆหนึ่ง
อยู่โรงพยาบาลนะเขาจ่ายสามหมื่นสามแสน
เออ
คุณจ่ายสามสิบบาทได้ดวงเท่านี้แหละ
โอ้ยมาบอกเป็นตาไหน
ดวงก็ได้ก็เอาโลดที่นี่
เป็นหยัง
หมอประเทศเรียนมีดปลอมมีดปลอม
มีดปลอม
ไงวันนี้เขาจะไม่ให้หยัง
มีดปลอม
มีดจริงๆด้วย
ก็มีดจริงสิมีดเล่นมันจะฟันเข้าเหรอ นอนลงอยากสวยอ่ะ ไม่ต้องเบะ
เออเอาแล้วเอาแล้วพี่น้องหมอหมอไทยไม่ต้องเบ๋พะนะ โอ้ย
โอ้ยก่อน
ก้อนฟาด
เดี๋ยวมันศูนย์มันก็ว่าไปทั่วไปทีบแหละ
ปวดน่ะ
เบกับบ่ได้
เอาดอกไม้มาให้ก็ยังไม่ใจดี มันยังแค่หายอยู่
เอ้ยใจดีๆนะ
เดี๋ยวหมอจะผ่าตัดหน้าอกให้จะได้สวยสมใจผู้ช่วย
ค่ะ
ไปเอาโต๊ะเฉิมมา
ค่ะ
เอาคุณหมอตัวเสือมาหยังค่ะ
เอามางอย
โอ้ยจบภาษาไทยมาได้จังไหนเนาะคุณหมอนี่เนาะ
หมอใหญ่ปากดอกไม้
เอามางอย
หมอได้เอกเกษตรศาสตร์
ได้เกียรติไหนเนาะ
เดี๋ยวจะได้สวยสมใจสามสิบบาท ป้าโธอยากสวยไม่ลงทุน บ้านเมียงเขาจ่ายสามหมื่นเจ้าของที่จ่ายสามสิบ คนอะไร
ว่าไม่เป็นตาย่านแท้ ตายอีหมอนบัดนี้
เอ้ยคุณแม่เอ้ยใส่หมอนทองเนี่ยเด้อ
คุณหมอ
โอ้ยพยายามตายที่ตอนนี้ก็ได้
เมาบ่ค่ะ
เมาเฮ้ย ไม่ได้เมาสะแหม
โอ้แต่แหม
ไปเอาคนไข้มาเดี๋ยวหมอไม่ได้สามสิบบาท มามามา
ไปได้กะแก
ขนาดพ่อเมาจุดว่าสมัยโลด
ต้องยานกะแก
ญาติเนาะมีดวงใหญ่กระเด้อ
วันนั้นอยากสวยอยากงามเนาะลง
นอนลง
เนาะยมพิบาลนี่มันยากแล้วเนาะ
นอนลงไม่ต้องจมหน้าจมหลัง หมอทำคืนเดียวสิบ
ตัวไงเปียงบ่อมาเนี่ยนอนนี่ก็ได้
เอาตัวใหญ่ทำไมไม่เอามา
เอาเคยจ่ายเงินจะเทียบ่ให้ออกเอาเทียตัว
เอา
ยังไงเนี่ยเท่านี้ล่ะ
แล้วมันจะไม่พาหมอหลูหรือเนี่ย
จะรู้เด้อ บอกเล่าเสเปียงเหรอเหรอ
อ่ะอ่ะใช้ได้เตรียมตัวผ่าตัดนับหนึ่งสองสามหมอจะปล่อยมีดลง หนึ่ง สอง
โอ้ยหัวมึงไปสาย
โอ้ย นี่หัวป้อตีตามืดมาเนี่ยพี่หัวกูหนี มึงปึกก็กูอีก
โอ้ยกูว่ามันหัวมึงขาด
อมขี่แล้ววินติมึงอ่ะ
ขาดได้ไงหมอยังไม่ทันได้ผ่า เตรียมตัว
เดี๋ยวเห็นแตะทางนี่เนาะ
หนึ่งสองสามปล่อยมีด หนึ่งสอง
โอ้ยคุณหมอคือบานับหอดสามเนี่ย
หมอหมอขอโทษมีดมันลื่นเหงี่ยมือหมอมันออก
บ่ได้ตั้งหลัก
เอาใหม่นะนอนลง
ค่ะอันนี้คันเบิ้งแล้วจะไปลอกเลียนแบบจะเอาไปเป็นตัวอย่างเด้ออันนี้เป็นความสามารถเฉพาะตัวของคุณหมอแม่นบ่คะ
อย่าไปเชื่อฟุก
ไม่
ปล่อยอีกหมอก็จับไม่ทันนอนลง
ว่าเอาเด้อเนี่ยนี่
โอ้ย
พวกก็
มึงย่านแห้งกะติเอาจังสี่เดี๋ยวกูจะร้องเพลงกล่อม
ไปย่านแล้วเนาะ ฮะ
เดี๋ยวมันจะเพลินไปกับเสียงเพลง
มาดีแท้
เออดีไม่เปียงยาสลบหมออ่ะนอนลง
อืม เออ อ๋ออ๋อ อ๋อ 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 ก่อนเคยเห็น กันอยู่ ลัดลัดเออ มาพลัดพรากต้องจากกัน
โอ้ยแล้วมึงหลอกแข้งแม่งยังมึงคนหัวขี้กูลุก อ่ะสองอีนคือกันน้ำท่วมบ้านแม่มึงตายบ่
โอ้กระถาถ้าโดนเราได้ค่ะหน้างานอันนี้ก็ได้
มานอนลง
ความที่เพิ่นไปกับเสียง
โอ้พอแล้วเพีย
เดี๋ยวหมอต้องไปผ่าให้อีกหลาย
เพลง
ยากไอ้เว้ย
คน
อาคิวเนาะ
อ่ะเตรียมตัวหนึ่งสอง
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณหมอ
อะไรอีก
คุณหมอควงมีดไปเบิ้งน้ำเนี่ยค่ะ
เอาควงแบบหมุนกี่ริ้วเลยใช่ไหม
ค่ะมากหวาดเสียวค่ะตื่นเต้น
อ๋อได้ครับคุณกบสามสิบบาทเองหมอทำได้ฮะ
ค่ะ
อ่าเตรียมตัว
อันอันเลี้ยงพวงมีดบ่เคยพลาดจักเทียอีฉันยันมีดหลุดจะควงต่อขา
อย่าจับเอวหมอหมอหนักขี้กระเดียม ไม่อย่าจับเอวหมอเดี๋ยวมีดหลุดมือ เดี๋ยวมีดหลุดมือ
โอ้ย
โอ้ย มาเด้อกวนเอ้ยกูมาเถ่าตายอยู่เนี่ยละกูที่ฟังรถเมียกูนะเหรอ สามล้อเมากูไปเผาเนี่ยเด้อท่านตายก็ได้
ครับพี่น้องขอบคุณที่ให้โอกาสขอบคุณที่ให้แรงเชียร์แรงใจครับเบื้องเราก็จะไปคิดอย่างไรครับพี่น้องนี่คือการแสดงครับผมจากพวกกับผมทีมงานหนูภารวิเศษศิลป์ครับโดยการสนับสนุนของบริษัท อี วี เอส นะครับเนาะจากพวกกับผมทีมงานหนูภารวิเศษศิลป์ครับขอกล่าวคำว่า
ยืมเงินแน่
โอ้ย แม่แนวยืม
โอ้ยหาเงินใส่เนาะ
ยืมเฮ็ดหยัง
เราขอกล่าวคำว่าขอบกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆครับ
ครับกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับนี่คือทีมงานของโจศักดิ์ใจดีครับหลังจากบรรดาพี่น้องนะครับ พบกับโชว์ชุดสุดท้ายแล้วก็เข้าสู่ลำเรื่องต่อก่อนกันต่อนะครับ ครับขอกราบขอบคุณสำหรับบรรดาแฟนๆทุกๆสถานที่นะครับที่การต้อนรับกลับมาของทีมงานหนูภารวิเศษศิลป์และก็ยังขอกราบขอบคุณสำหรับทาง บริษัท อี วี เอส นะครับที่ได้ทำครับเทปของทีมงานครับเพื่อสู่สายหูสายตาของบรรดาแฟนๆกันครับท้ายสุดนี้ขอให้บรรดาแฟนๆมีความสุขกับโชว์ชุดสุดท้ายนะครับจบแล้วก็เข้าสู่บรรยากาศของลำเรื่องต่อกลอนกันต่อกระผมพรชัยเพชรสยามพร้อมน้องนางหางเครื่องทุกๆนางเขากล่าวคำว่า สุขใดล้ำทำใดเลิศพรใดประเสริฐจะเป็นของบรรดาแฟนๆทุกๆท่านด้วยความปรารถนาดีจาก เอ็น พี Promotion ขอบคุณครับ